ศูนย์ข่าววิทยุกองทัพบกวิทยุเพื่อปวงชน
สรุปประเด็นข่าวที่น่าสนใจตลอดทั้งวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลในวันนวมินทรมหาราชพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ พระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยในพระบรมมหาราชวังทั่วประเทศพร้อมใจจัดกิจกรรมเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันนวมินทรมหาราชซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรโดยนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยคณะรัฐมนตรีประกอบพิธีวางพวงมาลาที่อุทยานเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่เก้าพร้อมเปิดให้ประชาชนเข้าถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์จนถึงสามทุ่มคืนนี้ชาวกัมพูชายังนิ่งเฉยหลังเข้าสู่วันที่สี่ต้องออกจากพื้นที่บ้านหนองจานจังหวัดสระแก้วขณะไทยงัดมาตรการตอบโต้ไม่หยุดเปิดหนังกลางแปลงฉายสารคดีประวัติศาสตร์แคมป์ห้าหนึ่งหนึ่งทั้งคืนหวังกัมพูชาสำนึกบุญคุณของไทยผู้บัญชาการกองกำลังบูรพาเผยไม่แคร์กัมพูชาร้องเรียนผ่านสื่อโซเชียลหลังฝ่ายไทยเปิดซาวผีขับไล่ยามค่ำคืนย้ำไม่กังวลเสียงวิพากษ์วิจารณ์อยากจะฟ้องก็ฟ้องไปสวอังคณายืนยันไม่ได้ว่าใครหลังไทยปล่อยอินฟูเปิดเสียงผีไล่เขมรย้ำแค่แปลหนังสือของประธานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งกัมพูชาที่ฟ้อง ยู เอ็น พร้อมตั้งคำถามสมควรทำหรือไม่พบทุ่นระเบิดสังหาร พี เอ็ม เอ็น และ เอ็ม เอ็น เจ็ดสิบเก้า สภาพพร้อมทำงานรวมสองทุ่นที่บ้านหนองยาแก้วรวมสี่วันพบเจ็ดทุ่นล่าสุด อี โอ ดี เก็บกู้เรียบร้อยด้านแม่ทัพภาคที่หนึ่งย้ำพื้นที่ต้องปลอดภัยก่อนส่งมอบให้ประชาชนกองกำลังบูรพารวบสามสิบแปดแรงงานต่างด้าวชาวกัมพูชาลักลอบเข้าไทยผิดกฎหมายชายแดนอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วรับอยู่กัมพูชาแล้วไม่มีงานทำกลัวอดตายก่อนส่งให้สภ.โคกสูงดำเนินคดีนายกรัฐมนตรียืนยันข่าวตำหนิรองแม่ทัพภาคที่สองไม่เป็นความจริงลั่นเอาผิดมือปล่อยข่าวปลอมแน่ส่วนประเด็นการทำประชามติ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม อยู่ระหว่างการรวบรวมผลการศึกษาของคณะกรรมาธิการทั้งสองสภาก่อนส่งคณะรัฐมนตรีพิจารณายืนยันรัฐบาลจะไม่ทำให้ไทยเสียประโยชน์ฟ้าผ่าโรงงานชิ้นส่วนผลิตพลาสติกกล่องโฟมกันกระแทกในตำบลบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีจนเกิดไฟไหม้พบเพลิงโหมลุกไหม้รุนแรงจนอาคารพังลงและยังลามไปส่วนอื่นของโรงงานอุตุเตือนภาคกลางกรุงเทพปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้มีฝนตกหนักบางแห่งส่วนวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก ตุลาคมไทยตอนบนมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักบางพื้นที่ทะเลอันดามันและอ่าวไทยคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรขอประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนตกสะสมปภ.เผยยังมีน้ำท่วม สิบห้า จังหวัดประชาชนเดือดร้อนกว่า สามแสนเจ็ดหมื่น คนสั่งระดมเครื่องจักรช่วยเหลือประชาชนเต็มที่พร้อมประสานจังหวัดเร่งเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบหรือสน.สามเสนเดินหน้าต่อเนื่องเจ้าหน้าที่เร่งรื้อฝั่งขวาออกทั้งหมดหลังพบเสาเข็มบางต้นเสียหายส่วนแฟลตตำรวจโรงพยาบาลวชิระพยาบาลยังแข็งแรงดีเตรียมติดตั้งเครื่องตรวจวัดการเคลื่อนไหวพร้อมเพิ่มความปลอดภัยเกาหลีใต้งัดใช้มาตรการเข้มข้นขึ้นเพื่อปกป้องพลเมืองของตนเองหลังมีรายงานพบเคสคนเกาหลีใต้ถูกลักพาตัวบังคับใช้แรงงานในกัมพูชามากขึ้นล่าสุดพบนักศึกษาชาวเกาหลีใต้วัย ยี่สิบสอง ปีถูกทรมานจนเสียชีวิตหลังถูกล่อลวงไปทำงานที่กัมพูชา
พระเมตตามากล้นรำพัน กรณียกิจเอื้ออเนกอนันต์ก้องล่า นวมินทรราชัน แซ่ซ้องสดุดี สิริสวัสดิ์ประทับฟ้า ปกประเทศ แดนเมือง ศูนย์ข่าววิทยุกองทัพบก ร่วมน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ เนื่องในวันนวมินทรมหาราช ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด